สวัสดีจ้า ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ วันนี้เห็นแม่เพียวพามากินข้าวเช้านำกันเลยจ้า กินข้าวนำกันเลยจ้า มาเบิ่งเมนูแม่เพียวค่ะ เช้านี้ มีอิหยังในเท้าตัวนี้
ป่นปลาทู
อันนี้เด้
ลวกผักตำลึง ต้มหน่อไม้ ส้มผัก
มีลูกโดดพร้อมแล้วค่ะท่านผู้ชม
มาเด้อ กินข้าวเด้อ
นี่ค่ะ นี่หน่อไม้สดๆ ในสวนเจ้าของค่ะ แม่เพียวต้ม
ข้าวเหนียวนาปัง
ต้มเป็นหน่อเลย แล้วก็ข้าวเหนียวใหม่ค่ะท่านผู้ชม ข้าวเหนียวนาปังนี่ ท่านผู้ชมบ่อยากกินข้าวเหนียวใหม่นำแม่เพียว ชาแนลบ่คะ หอมตุ้ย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 เลย ค่ะ นี่ ท่านผู้ชม ส้มผัก ผักตำลึงนี่ก็อยู่สวนเจ้าของค่ะ ปลาทูเนี่ย ปลาทูซื้ออยู่ร้านยายทูน แจ่วผงค่ะ หน่อไม้สด ต้มตั้งแต่ 6 โมงค่ะนี่ แจ่วปลาทูนี่แม่เพียวเฮ็ดป่นแห้งๆ แบบนี้ค่ะนี่ แล้วก็เหยาะน้ำปลาร้าใส่จักหน่อย ชูรส ใส่ผงนัว มีแต่แนวแซ่บๆ นะคะ เบิ่งลูกโดดเด้ ลูกโดดนี่ท่านผู้ชม ส้มผัก ส้มผักบ้านเฮานี่ล่ะ นี่ ท่านผู้ชมบ่คิดอยากนำแม่เพียวบ่ มาเด้อจ้า มาดามที่อยู่ต่างประเทศก็มาเบิ่งเด้อจ้า นี่ส้มผักบ้านเฮาเด้อนี่เด้อ มาเบิ่งนำกัน มากินนำกันเด้อจ้า ข้าวเหนียวใหม่นะคะ จ้า เบิ่งผู้เฒ่า เอิ้นเป็นภาษาโซ่นะผู้เฒ่า
อาเจียว่า อาบอง
<laughs> อาบอง <laughs> ได้แต่คำว่าอาบองหั่นแหละ ได้แต่คำว่าหน่อไม้หั่นแหละ
ได้เท่านั้นเหรอ ปลาทูกับปลาทูแล้วว่าเสีย
เออ เสียปลาทู
ปลาทู
ภาษาโซ่วรรณคำนะคะ อาบองคือหน่อไม้นะคะ ปลาทูกับเสียปลาทูนะคะ ส้มผักกับเหยาะผักค่ะ ภาษาโซ่ค่ะ มาเด้อจ้าท่านผู้ชม บ่อยากนำตัวข่อยบ่ แซ่บขนาดเลยอาหารเช้านี่ ผู้เฒ่าเจริญอาหารเด้อมื้อนี้ ดอกหางแมวก็เหลือน้อยๆ ค่ะ อยู่มุมหั่นยังบ่ได้ลวก เรายัดใส่ถุงโซ่งแตกจนหมด ดอกหางแมวหัก เราย่างออกกำลังกายแล้วก็หยิบมา เราเก็บมาเลย เจริญอาหารผู้เฒ่าเด้อ หน่อไม้สดต้มเป็นหน่อเลย
ญาติกัน เออ หางแมวกันเนี่ย น้อย
เออ ท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งเนี่ย แซ่บๆ ค่ะ แจ่วปลาทูแม่เพียวใส่พริกแห้ง จี้ใส่ไฟแล้วก็หอมแดง หอมกระเทียม แล้วก็ตำ ตำ ตำ แซ่บ ส้มผักในลูกโดดเนี่ยท่านผู้ชม แม่เพียวก็หิวข้าวแล้วนี่ ผักกับผักสดๆ ผักคะ ผักชะอมแหน่ ตำลึงแหน่ หน่อไม้แหน่ โอ้ย ต้มหม้อหนึ่งค่ะ มื้อเช้าท่านผู้ชมเอ้ย หม้อหนึ่ง หม้อใหญ่ๆ ต้มนะ ต้มใส่ก้นซึ้ง เอาไว้กินเที่ยง ขอจบคลิปสั้นๆ แค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพียว ชาแนลด้วยค่ะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ